ทำสามสิ่งนี้ทุกวันนะคะ รับรองเลยอาการเหนื่อยง่ายเพลียง่ายเนี่ยหายขาดแน่นอนสำหรับใครหลายคนนะที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่น มีอาการเหนื่อยมีอาการเพลียนะคะ พี่กานต์อยากให้ลองเอาสามสิ่งนี้เนี่ยไปทำในทุกๆวันนะคะ แล้วร่างกายของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะอาการเหนื่อยง่ายอาการเพลียง่ายจะหายไปนะคะ อันที่หนึ่งที่อยากให้ทำนะก็คือให้พวกเราเนี่ยเดินออกกำลังกายวันละสามสิบนาที แค่สามสิบนาทีนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจปอดแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดอาการอ่อนเพลียลดอาการเหนื่อยง่ายได้ อันที่สองให้พวกเราดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณอย่างน้อยสองลิตรนะหรือว่า หกถึงแปด แก้วนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดของเราจะดี อันนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นได้มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายอันที่สามนะคะ ให้พักผ่อนอย่างเพียงพอ การนอนที่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดอาการอ่อนเพลียลดอาการเหนื่อยระหว่างวันได้ เวลาที่ดีสำหรับการนอนนะ จะอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่ไปทำกัน